สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวรเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับลุงอึงในโค้งสุดท้ายนะครับ เพื่อกับฝันอีกแล้วฝันว่าคนมีคนมากระซิบบอก สองตัวหางเดียวงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อที่บอกกันที่ไหนก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่กับนนทยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของลุงอึงนะคะ ลุงอึงฝันหน่อยๆฝันบ่หลายนะคะฝันว่ามีคนมากกระซิบบอกนะคะ เป็นคนเดียวกันที่บอกงวดเก้าศูนย์นะคะ เป็นคนเดียวกันเป็นผู้ชายนะคะงวดนี้มากระซิบบอกอีกแล้ว เป็นเลขสองตัวหางเดียวจำได้คักจำได้แน่จะเป็นตัวได้ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ลุงอึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีขึ้นแล้วมันบ่ลุงดีขึ้นแล้วมันบ่
ดีแล้วหายแล้วปกติแน่แล้วล่ะ
ได้ยินข่าวว่าบ้านเฮา เขาเจ้าเสียหลายศพเนาะได้ยินว่าลุงไปงานศพได้อยู่
ครับไปทุกคืนแล้วไปได้แล้ว
อืมไปฟังพระสวดอภิธรรมมันบ่ลุง
ครับ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว มื้อนั่นหนูมาตามคลิปแรกโค้งแรกถ้าหนูจำบ่ผิด ได้ยินข่าวว่าฝันว่าได้ปลาได้เนาะ
ยังได้ป่าแล้ว
ที่ที่นนทิยาลงไปปีห้าแปดห้าเจ็ดเนาะ
แปดห้าเจ็ด
วันนี้ใกล้มือมากฝันบ่ลุงฝันว่ามีคนมาห้องบอกบ่
ฝัน นี่ฝันว่ามีคนมากระซิบข้างหู
เห็นโตเพิ่นบ่
บ่เห็นได้ยินแต่เสียง
กระซิบบ่บ่แม่นตะโกนบ่
กระซิบบ่บ่บ่ตะโกนคือเก่าเด้กระซิบ
กระซิบว่า
แบบนี้ก็เคยออกห้าสองเด้อเลขนะ
อืมแบบนี้เคยออกบ่มากระซิบเนี่ย
เคยออก
เคยออกงวดใด
ว่าเก้าศูนย์นั่นแหละ
ที่หนูบ่ได้สัมภาษณ์งวดเก้าศูนย์
แม่นบ่ได้สัมภาษณ์คลิปนี่นั่งถ่า
อืม อ๋อ
นั่งถ่าสองมื้อสามมื้อบ่มาเลย
อ๋อ อ๋อที่ว่าหากันบ่พอน่ะนะ
เป็นบังเอิญ แม่น เป็นบังเอิญเพราะว่านั่ง
เสียงผู้เก่าบ่ลุง
บ่ได้โทรหาเก่าหั่นล่ะ
ผู้ชาย
แม่น
อืมเพิ่นว่า เพิ่นมากระซิบว่า
ห้าสองเด้อเลขว่าซั่น
เพิ่นว่าบนหื้อล่าง
บ่บอกแม่บนล่าง
อืมฝันแต่มื้อใดนี่
อันได้สองมื้อแล้วมื้อก่อนนะ
มื้อที่ว่าอันอันยายนี่ยายข้างบ้านนี่เสียน่ะบ่
ที่บ่แม่นที่บ่เฮือนลืม
เพราะว่าหนูอยากมาอยู่ที่ว่าหนูว่าเขาเจ้าเปิดเครื่องเสียงมันไหมเปิดเครื่องเสียงเครื่องไฟอั่นเสียงเพลงมันเข้าหนูเลยบ่กล้ามา
เปิดเครื่องมันดัง แม่น แล้วก็ฝันได้ ขับรถไปเที่ยวนี่รถคันนี้น้องไปดูหกหกนี่แหละ
ไปเที่ยว
เลขทะเบียนหนึ่งสี่หกหกนี่แหละ
อืมฝันว่าขับรถคันนี้ไปเที่ยวฝันมื้อใดนี่
เออรถเจ้าของ มันขึ้นโตมาหั่นแหละ
อืมทะเบียนรถมันก็มี
หนึ่งสี่หกหก
หนึ่งสี่หนึ่งสี่หกหกคันเฮาตัดมันสิตัดได้สามคู่
ชัดปะ อืม
ตัดได้หนึ่งสี่แล้วก็ สี่หกแล้วก็หกหก ลุงเคยฝันถ้าหนูจำว่าผิดงวดนั้นลุงเคยฝันว่าขับรถคันนี้ไปเที่ยวอยู่มันบ่แล้วมันมันออกอย่างหัวน่ะ
แม่น คือ ออกหกหกก็มีเทื่อหนึ่งงวดหนึ่ง
อืม
สามสามร้อยเด้
อืม
เดี๋ยวมาออกเก้าเก้าอีกสองงวดได้นี่รถคันนี้
เคย รถคันนี้เคยฝันเกี่ยวแล้วมันจะออก
ออก
บ่ออกหกหกก็ออกเก้าเก้า
แม่นกลับหัว
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงให้หนู หนูเอาร้านน้อยนอนนอนแล้วหนูกลับมาบัดที่นี่หนูลืมสมุด เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้ ได้ก็น้อยเนาะ
มูลมีเหลี่ยมมันไงเหรอ
เอาเอาเอา
มีอยู่ได้
สิตัดให้เพิ่น เลขรถแล้วก็สิตัดเลขรถให้เนาะที่ว่าฝันว่าคนมากระซิบนี่คือหาสองหางเดียวมันมาลุง
ห้าสองห้าเดียว
ได้ลอตเตอรี่ชักไปแล้ว
ซื้อหลายใบแล้วซื้อเมื่อวาน
ซื้อตัวใด
ซื้อห้าสองสองห้า
อืมซื้อกลับนำ
ซื้อกลับน้ำ
ป้าเพ็ญฝันบ่
เพิ่นฝันว่าเมื่อนั้นข่อย ข่อยเจ็บแห้งห้องฝันว่าสองตัวสั่นเหรอวะ
ฮะ
ฝันว่าหกตัวก็ บ่มีมันตัว
เพิ่นฝันได้หกตัว
หกตัวแล้วบัดนี้ตื่นจื้อบ่ได้ว่าซั่นห่วย
เอา <laughs> ฝันหกตัวจำบ่ได้ยักตัวเลยบ่
จำบ่ได้บ่ ก็ถือสามงวดเลยเด้
ป้าเพ็ญน่ะ
อืม
ว้าว
ว่าเจ้าของถือบ่พอใส่พอได้ค่าเลขนึงหน่อยๆซื้อหน่อยเนาะ
จังใดสิได้เห็นป้าเพ็ญเนาะอันนี้ลุงอึ่งโค้งสุดท้าย
งบประมาณเนาะ
ถ้ามือเลขออกหนูสิโทรถามอยู่เด้อ
เออ
เพื่อมีคนมาตะโกนห้องบอกลุงสามตัวแดงจึ้งๆ
แม่
หนูสิมา สัมภาษณ์อยู่คันคันโทรมาบ่ ลุงบ่ฝันก็คือบ่ได้ลงคลิปถ้าเขามันจะเข้าต่อๆกัน
ช่วงนี้มันเริ่มเข้าแล้วนะ แม่น
วันนี้สรุปว่าฝันมีคนมากระซิบนี่คือหาสอง
ห้าสอง
หางเดียวแล้วก็
หกหกนะ
ฝันเกี่ยวรถนี่เลขรถเลขรถเต็มๆมันเป็น หนึ่งสี่หกหก เดี๋ยวหนูสิตัดให้เด้อตัดให้เป็นหนึ่งสี่ เป็นสี่หก เป็นหกหกแล้วก็เป็นเก้าเก้า
แม่นเก่าๆนั่นแหละ
รถลุงนี่ฝันแต่มันจะออก ที่ลุงถือน้ำรถนี่มันเป็นหกหกกับเก้าเก้ามันบ้างวันนั้น
หกหกกับเก้าเก้า
อืมมันมันเคยออกหนึ่งสี่ป่ะหาฝันเกี่ยวมันน่ะ
ออกคือกัน
อืม
เมื่อนั้นออกหนึ่งสี่
เลขรถ
หลุดแล้วปีที่แล้ว
เลขรถนี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หกหกลุงมักตัวใดแน่นี่
มาหกหกกันแหละ
มักหกหกเน้นหกหกว่ะ อืม
วงกลุ่มไหมนะ
วงกลมไว้หกหก
เออหกหกกันแหละ
แต่ยินว่าลุงซื้อไว้หกหกกับหาสองบ่ที่ซื้อไว้นี่อืม
แม่นทำหกก็ห้าสอง
หาสองสองหานี่บ่
สองห้าน้ำมัน รับน้ำบนล่าง
อืม
เมื่อที่แล้วมันยังมาบนอยู่บ่มากล่าง
ค่ะก็มาได้ทุกอย่าง
มาได้เนี่ย
วงไว้แค่นี้เด้อวงไว้หาสองสองหากับหกหกที่ว่าคนมากกระซิบเนี่ย ห่อนเนาะลุงเนาะ
จุ่มน้ำไว้ให้สู
โอ้ยอากาศห่อนจักสิอยู่จังใด อ้าวสรุปลุงอึ่งฝันฝันบ่หลายเนาะลุงเนาะ ฝันว่ามีคนมากกับสิบหาสองหางเดียว แต่ว่าตัวลุงเองซื้อไว้นะซื้อกลับน้ำซื้อหาสองสองหากับหกหก เพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นเลขรถเต็มเต็มคือหนึ่งสี่หกหก เพิ่นก็เลยซื้อไว้หกหกกับหาสองสองหา ซื้อไว้แต่เมื่อใดลุง
ซื้อไว้เมื่อวานเนี่ย
ซื้อแล้วมันขึ้นฝันว่าได้เขาได้ของบ่
นั่นก็ฝันว่าได้ไปเที่ยวไปอย่างดีเลย
อืมซื้อเลขไว้แล้วฝันว่าได้ไปเที่ยว
อืม
ว่าแม่นถือเหรอตีจังได้ไปเที่ยว
ผมแม่นเดี๋ยวว่า
อืม
ก่อน
โอ้ประเพ่นไป ไปปา
ไปเก็บดูน้ำเขา
ไปปราสาทบ่ทันมา โอ้มันจำบ่ได้เลยบ่เลขหกตัว
เราว่าเราจำไม่ได้เราตัวบ่จักแล้ว
<laughs> แล้วสิตัวอยู่บ่อยู่น้ำกัน
บ่จัก
อืมคนก็
ระยานเราว่าเราฝันโมเมนต์
อ๋อ
ซื้อน้ำลุงเอื้องนี่ถือสามงวดติดเลย
บ่
วางไว้ให้เลยถือระยะเจ้าถือเลยซื้อ เตรียมตัวรับเงินเลยจะถือหน่อยถือหลายมั้ง
อืม
งวดก่อนกับงวดที่แล้วนี่ห่าวเลยปะนี่
บ่
ถือเลขดีเออ
อื
สามงวดติดแล้ว
ม ซื้อมาแล้วถือนี่แล้วสิซื้อน้ำลุงมันบ่
แม่เรียกลุงบัดเด้
แต่ว่าเลขเราฝันนี่มีแตังวดนี่ที่ฝัน
อืม
ได้หกตัวที่ว่าจำบ่ได้จักตัว
จำบ่ได้แล้ววะ
เฮ้ยน่าสิจำได้จักสองตัวท้ายแน่นอนลุงเนาะ
อืม ตัวไทยนะ
อืมแปลกแปลก
เราเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่านะ
แม่นป้าเรา
เราสิเอิ้นสิหยังไปน้ำวัดน้ำหยัง
เราไปปลูกต้นไม้อยู่วัดไป
อืมหดน้ำอยู่วัดแม่นเรารับผิดชอบผู้เดียวเลย
ทำรดน้ำรดน้ำอยู่วัดแล้วเราก็
อืม
ขอน้ำ
ขอน้ำปู
น้ำพุ บ่ได้ทางหนึ่งแล้วก็ได้ทางหนึ่งเนาะ
แม่น
ปีใจปีกายว่าที่เราฝันว่ารถซาเล้งเราปิ่นทองมันก็ออกเนาะ
แม่นออกหกสี่
ออกหมดทุกตัว
บ่ซื้อให้เล่าเนาะ
อืมเป็นไงสิเห็นเพิ่นเนาะ
บอกมือเศร้ามาน่ะ
ก็สิมาอยู่
เอ้ยยังมือเศร้าล้วนมาประมาณสองโมงแล้วสิกลับมาแต่วัด
มา มาจากวัดเราบ่ได้ไปไส
บ่บ่ได้ไปวัดยามบ่ายยังสิได้ไปส่งสการ
อืม
สองโมงกว่าๆแล้วสิกลับมาแต่วัด
สรุปว่าลุงซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่มีหาสองสองหากับหกหกคนปะคะ
ครับครับ
มีซ้ำนี่ที่ให้หนูวงไว้นะมีนี่มีซ้ำนี่ไอ้เก้าเก้าในแค่กันซื่อๆ
อืม เอฟซีมันมาน้ำกันตัว
อ้าวสรุปแนวทางของลุงอึ่งโค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่สองพฤษภาสองห้าหกเจ็ดเพิ่นฝันว่ามีคนมากกับสิบ ห้าสองหางเดียว แต่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อกราบน้ำเพิ่นหือหาสองสองห้าแล้วก็ฝันว่าได้ไปเที่ยว
บนล่าง
ซื้อบนล่างฝันว่าได้ไปเที่ยวฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นะคะทะเบียนเต็มเต็มหนึ่งสี่หกหก นะคะลุงกันเลยให้ซื้อหกหกเก้าเก้าเป็นตัวกัน เพราะว่ารถคันนี้เคยฝันแล้วมันบางงวดมันก็ออกหกหกบางงวดมันก็ออกเก้าเก้านะคะ สาเหตุที่ลุงให้นนทิยาเขียนเก้าเก้านะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าสิว่าจริงๆแล้ว
ครับกับหวังมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของลุงอึงในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปครั้งหนึ่งนะครับ ลุงอึง โค้งสุดท้ายฝันอีกแล้ว มีคนมากระซิบบอก สองตัวหางเดียวงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ คนมากระซิบบอกกับห้าสองห้าสองตัวเดียวนะครับ กับฝันเกี่ยวรถนะครับรถทะเบียนรถเป็นกันหนึ่งสี่หกหกนะครับ จัดเป็นสองตัวหนึ่งสี่ สี่หกหกหก เก้าเก้านะครับไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อทางกิแบงของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยืนที่เพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปตามคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ